แล้วเขียนลาย
เขียนลาย
เขียนลายด้วย
ลายมายังไง เต๋าอยากลองไหม เอ้ยแล้วลายมันมายังไง
ให้พ่อปั้นแทน
เต๋าอยากไหม
จะให้พ่อปั้นไป
เต๋าไม่ปั้นแต่ความ
เอาไปดูเอาไม่ได้แล้วแค่เอารถถูกไปเดี๋ยวรู้ว่าเอาไปดูไป
โอ้ยากเลย
ปั้นปั้น
ไม่ปั้นหรอ
จะได้อยากลองปั้นคนนะ เราครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ใครมีการตัดเล็บ
ไม่มีเดี๋ยวซื้อให้เลยค่ะถ้าเล็บดำเดี๋ยวซื้อให้เลยเต๋าจะตัดหรือว่าพี่เต๋าจะจะตัดเหรอ ทำก่อนนะไม่ตัด
เอาเอา
นั่งลงไปเลย เอาเอาขาหย่อนลงไป อย่าให้โดนสายตา เขา แม่จะทำอะไรเต๋าฝากไหม มีแค่ตัดเล็บเอาไหม
เอาไว้แค่เลย
สรุปคือตัดก่อน
มีคนสอนกัน ตัดเล็บเหรอ
ไม่เอาไว้แค่ก่อนเอาไว้แค่
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำตัดไปตัด
ตัดเล็บเลย โอ้ยใช่
ไม่แต่ไม่ไม่ต้องแต่ก็ได้จริงๆมันมันจะไม่ได้ตัด
ต้องลงทุนตัดเล็บอ่ะ
เราใช้แค่เราใช้ ตัดเล็บเป็นเรื่องตัดเล็บเอาเป็นเรื่องเป็นชายอย่างนี้ อ่าพวกเราครับทีนี้นะเดี๋ยวให้น้องเต๋าให้จะปั้นนะครับทีนี้คือ จะปั้นอะไรสักอย่างแล้วกันนะ
เฮ้ยเออตรงนี้ตรงนี้มันได้อะแต่ว่าขึ้นไม่ได้ ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ใช่ปะ
เดี๋ยวเรามาปั้นดินมาเกาะเกร็ด อันนี้เป็นเป็นที่ของป้าตุ่มเลยจะเป็นที่เดียวที่มีเตาเตามีทั้งเตาเผามีที่ปั้นชัดเจนมีบ่อมีทางซ้ายนะแล้วก็ก็วางไว้ นี่เรามีการตัดดินดินมีการต้องมีดินเราแช่น้ำไว้นานพอสมควรนะครับแล้วก็เอาดินมา
ขาวไปเถอะ
อะไรเป็นคุณครูสอนแล้วนี่ไงของเรา
กำ
อย่าไปตีน้ำเลยอย่าไปยุ่งมัน
เหมือนพวกขนมจีน
อ่า
โอ้
เป็นหนังเรื่องอะไรไหม
ใช่
เป็นหนังเรื่องอะไร
เดี๋ยวจะให้เล่นนะจะไม่ให้สอนอยากปั้นอะไรปั้นอะไรแต่ว่า
เอาไหม แล้วจะแล้วจะไม่โดนบท
นิดเดียว
ปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้
ฮัลโหลหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล ก็อยากจะเป็นครั้งแรกครับ
จับมือได้นะแฟนคลับไม่ว่านะ
โอ้ย ว่าเอาไม่ใช่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย หนูว่าหนูปั้นเป็นแล้วพี่ไม่ใช่
อยากปั้นบ้างละสิ
หนูว่าหนูอยากหนูปั้นเป็นละ
ฮัลโหลครับ
จับอย่างเงี้ย จับไม่ต้องจับแรงมากจับ
อะไรนะฮะ
ถ้าจะจับก็เอานิ้ว ค่อยๆจับ
ฮัลโหล
ด้วยอ่ะจับเข้าไป
ฮัลโหลครับ
ถ้ามันแห้งแล้วก็ กดไป
อะไรอะงง
แป๊บนึงเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน อุ๊บ
อุ๊บ อุ๊บแปลว่าตกใจ
แต่ขาดไม่ต้องทำแรงมาก
ฮัลโหล
เดี๋ยวป้าปาลัสซี่มองหน้าพี่แปลกเลย
มันส่งละ
ปั้นหม้อแล้วนะสาวๆจะเป็นหม้อแล้วนะ
อันนี้เป็นหม้อนะจ๊ะหม้อเล็กหม้อใหญ่ไปอีกเรื่องหนึ่ง พี่ น้ำส้มคนสวย พี่น้องน้ำส้มคนสวย กูตายอยู่ที่ชอบมา ชอบที่สุดแล้วว่าจะเป็นแบบนี้ มาต้องเอาเอาเอาแบบแบบเป็นแก่
อันนี้จะเป็นเป็นรูปอะไรคะ
เอาแบบพอพอประมาณหน่อยให้เป็นรูปเป็นร่างเป็น
อาจจะเป็นศิลปะอันหนึ่งที่แบบ
อย่างเรานี่ก็เป็นสิบปีกว่าจะจับกินได้ เนี่ยเนี่ยอย่าให้มันขาดอย่าให้มันหลุดเอาลงไปลงไปเอาลงไปอ่าเห็นป่ะ เราได้สัมผัส เห็นไหม เห็นไหมขาดเลยเหลืออันเดียว
อย่าใช้แรง มือต้องมือต้องเสมอครับ ใช่ถ้าข้อมันก็จะเออไปเรื่อยๆไง
เข้ามาอยู่ในคอกหมูเลยเนี่ย
ทำไมจะถ่ายพวกเธอดูดีนะ
ไม่ไหวลองจับดินแบบนี้แหละ
โอเคอยู่ได้
เคยจับมือสาวไหม ได้แหละจับนิ่งๆอย่างนั้นแหละ
ตอนจับมือสาวไม่เคยนิ่งนะพี่
มันต้องกระดุกกระดิกกระดิกด้วยใช่ไหม
จับมือ เดี๋ยวก่อนพี่คนสอนชื่อพี่อะไรนะครับ พี่แม็กซ์นะครับ
ไปออกปาปารัสซี่อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะถามพี่แม็กว่าสอนยากไหม
สอนหนุ่มๆไม่ยากหรอกค่ะ สอนสาวๆยาก อ่ะให้เล่นแค่นี้แหละ อยากทำขาด โอเค ไม่เราเราก็ปั้นเป็นรูปรูปร่างก็พอละ
นี่ได้รูปได้เป็นทรงแล้วล่ะได้แล้วล่ะ
อย่าให้มันขาดนะไม่มีดินให้แล้วนะ ไปล้างมือหน่อย ที่งานเยอะ
ได้พอใจยัง ไม่เอาเอาแค่ขีดเล็กๆยากยากนั่นมันปรมาจารย์ยากมันเล็กฟ้า
โอเคแล้วไหม
ร่ำรวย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 โทรศัพท์ตกถ้าถ้าตกให้ตกก็จะซื้อใหม่ไม่ได้ ใส่ใส่เกาะนะ ไม่เป็นไรไม่แตก ฉันตกมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเราเดี๋ยวเขามาตรงนี้ก็ได้ แต่ดินติดดินจ้า คือคือเราที่ว่าดินเนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นเหมือนสมบัติสิ่งนะที่ว่าเขาไปชนกันยังไงเขาติดดินเมื่อเขาติดดินเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นโรคโรคแมลง ความแข็งแกร่งทายิ่งใหญ่ อ่อนตัวได้ง่าย เข้าใจไหมเข้าใจไหม แฟนเธอเขาติดดินกันตรงนี้เขาได้รู้ไหมพวกเธอเนี่ย ไหม เขาไม่ติดดินแล้วเขาลอยเขาลอยเราจับไม่ผิดนะ เห็นไหมเท้าเขาติดมือก็ติด เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม พี่แม็กมาดูลูกศิษย์หน่อยเร็วเสร็จได้เลยยัง
มันเหมือนเดิม
เดี๋ยวแป๊บนึงเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เล่นไปก่อนได้ยิน
งั้นมาดูน้องเต๋าปั้นโดนัทหน่อย
แย่เหลือถ้วยน้ำจิ้มอีกนะ
มันมันจะขึ้นเปลี่ยนรูปได้เลยถ้าเราเปลี่ยนอาจจะอาจจะให้เป็นช่อช่อนี้แล้วกดไปให้มันช่อนะครับ
กระโดดลงมาพี่พอดช่วย
ไม่ใช่ไม่ไหนเดี๋ยวดูก่อน
เต่าระวังขาด
เอาใหม่เอาใหม่
ปั้นโดนัทได้แล้ว
ขาดไปแล้ว
อ๋อเล่นรอจนขาด
นอ
เล่นรอจนขาด
วันไหนนะฮะ
เต่าต้องเหลือแค่นั้นแล้วอะ อะไร มันเติม
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่เอาพี่เต่าปั้นอะไรมาใหม่ แต่ว่าใจไม่มาตรวจเลยนะ